เขาอาจจะหัวเราะเพราะเห็นว่าคุณนิ่งเงียบ เขาอาจจะคิดว่าคุณอ่อนแอ เพราะไม่ตอบโต้ แต่แท้จริงแล้ว การนิ่งคือปัญญา การอดทนคือกำลัง พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าโทสะตอบโทสะย่อมเพิ่มไฟเผาผลาญทั้งสองฝ่าย แต่ถ้าโทสะพบเมตตา ความสงบจะดับไฟร้ายได้ ผู้ที่หัวเราะเยาะคนอื่น แท้จริงแล้วกำลังสร้างกรรม และผลแห่งกรรมนั้น ย่อมย้อนกลับหาตัวเขาเอง ไม่มีใครหนีพ้นไปได้ ส่วนผู้ที่นิ่ง ผู้ที่ไม่ตอบโต้ คือผู้ที่รู้จักปล่อยวาง รู้จักรักษาใจ รู้จักไม่เพิ่มไฟ ในชีวิตและในจิตตนเอง อย่าหวั่นไหวเพราะเสียงหัวเราะของผู้ที่ยังหลงอยู่ในโมหะ เพราะไม่นาน เขาจะต้องร้องไห้ด้วยผลกรรมที่เขาได้ก่อไว้เอง ความสงบของใจ คือเกราะที่แข็งแกร่งที่สุด ความอดทน คืออาวุธที่มีพลังที่สุด และความเมตตา คือสิ่งที่ดับความเกลียดชังได้อย่างแท้จริง ดังนั้น เมื่อเผชิญคำดูถูก การนินทา หรือการเหยียดหยาม จงเลือกความสงบ จงเลือกความอดทน จงเลือกเดินบนทางที่พระพุทธเจ้าสอนไว้ เพราะหนทางนี้เท่านั้น ที่จะพาเราไปสู่ความพ้นทุกข์ได้ เมื่อคนอื่นหัวเราะ เยาะเย้ย หรือนินทาเรา นั่นเป็นเพียงเสียงสะท้อนของความไม่รู้ และเป็นเงาของความหลง ไม่ใช่ความจริงแท้ที่กำหนดคุณค่าของเรา พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า โลกนี้เต็มไปด้วยการนินทาและการสรรเสริญ ใครทำดีย่อมมีทั้งคนยกย่องและคนตำหนิ ใครทำชั่วย่อมมีทั้งคนเห็นด้วยและคนประณาม ไม่มีใครหนีพ้นการถูกพูดถึงได้ ดังนั้น ผู้มีปัญญาย่อมไม่หวั่นไหวกับคำสรรเสริญ และย่อมไม่ท้อแท้เพราะคำนินทา เขาจะรักษาใจให้นิ่ง มั่นคง และดำเนินไปบนทางที่ถูกต้อง การนิ่งเงียบไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่คือการควบคุมใจ เป็นการวางสติไว้เหนืออารมณ์ เป็นการหยุดไฟที่จะเผาใจทั้งตนเองและผู้อื่น พระองค์ยังตรัสว่า ความโกรธย่อมดับด้วยความไม่โกรธ ความชั่วย่อมดับด้วยความดี ความตระหนี่ย่อมดับด้วยการให้ ความหลงย่อมดับด้วยปัญญา เมื่อเราไม่ตอบโต้ด้วยความโกรธ เรากำลังดับไฟในใจเรา และกำลังปิดกั้นไม่ให้กรรมใหม่อันชั่วร้ายเกิดขึ้น ขณะที่ผู้ที่หัวเราะเยาะ หรือผู้ที่พูดร้าย กำลังสร้างเงาของกรรมให้ติดตามเขาไป ผลแห่งกรรมไม่ได้มาตามเสียงหัวเราะหรือเสียงร้องไห้ แต่มาตามการกระทำที่แท้จริง ใครทำดี ผลดีย่อมตามสนอง ใครทำชั่ว ผลชั่วย่อมตามสนอง จะหนีไปไหนก็ไม่พ้น ดังนั้น การที่เรานิ่ง การที่เราอดทน คือการรักษาตนเองให้พ้นภัย และยังเป็นการสอนผู้อื่น โดยไม่ต้องใช้ถ้อยคำ เพราะการไม่ตอบโต้ คือการประกาศธรรมด้วยการกระทำ จงเชื่อมั่นว่า ความเงียบสงบของเรา จะนำความเย็นมาสู่ใจเรา ส่วนเสียงหัวเราะเยาะของเขา วันหนึ่งจะกลายเป็นเสียงร้องไห้เพราะผลกรรมของตัวเขาเอง การรักษาใจให้ไม่หวั่นไหว คือความเข้มแข็งที่แท้จริง การเดินตามธรรม แม้จะถูกหัวเราะเยาะ ก็ยังคงเป็นหนทางที่นำไปสู่ความพ้นทุกข์ ความหลุดพ้น และความสงบอันยั่งยืน เมื่อเราเข้าใจตามพระธรรม เราจะเห็นว่าทุกเสียงนินทา ทุกคำด่าทอ เป็นเพียงลมปากที่ผ่านไป ไม่มีแก่นสาร ไม่มีตัวตน ถ้าเราไม่ยึดถือ มันก็จะดับไปเอง พระพุทธเจ้าตรัสว่า ความทุกข์ทั้งหลายเกิดจากการยึดมั่นถือมั่น ถ้าเรายึดติดกับคำคน เราจะเจ็บปวด ถ้าเราปล่อยวาง เราจะพ้นทุกข์ เพราะเสียงของคนอื่น ไม่ได้กำหนดคุณค่าที่แท้จริงของเรา เมื่อคนอื่นหัวเราะเยาะเรา เราไม่ต้องตอบด้วยเสียงหัวเราะเยาะกลับไป เพราะนั่นไม่ต่างอะไรกับการเติมไฟใส่ไฟ แต่เราควรใช้สติ ใช้เมตตา และใช้ปัญญา เป็นน้ำเย็นดับไฟ การนิ่งเงียบไม่ได้หมายความว่าเราแพ้ แต่เป็นการชนะใจตนเอง เป็นการพิสูจน์ว่าเราไม่ตกเป็นทาสของอารมณ์ เพราะผู้ที่เอาชนะคนอื่นได้ ไม่ยิ่งใหญ่เท่ากับผู้ที่เอาชนะใจตนเอง พระองค์ยังตรัสสอนว่า สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม ใครทำดี ผลดีย่อมตาม ใครทำชั่ว ผลชั่วย่อมตาม แม้วันนี้เขายังไม่พบผล แต่วันหนึ่งผลนั้นจะสุกงอม และเขาจะต้องเผชิญกับมัน ไม่มีใครสามารถหนีได้ ดังนั้น เราไม่จำเป็นต้องรีบเห็นผลกรรมของคนอื่น ไม่จำเป็นต้องหวังให้เขารับผลทันที แต่สิ่งสำคัญคือ เราต้องรักษาใจเราให้สะอาด ให้มั่นคง ไม่ปล่อยให้ความโกรธ ความเกลียด เข้ามาครอบงำ ความสงบคือกรอบป้องกันที่แท้จริง ความเมตตา คือยารักษาใจที่ดีที่สุด และความอดทน คือหนทางที่ทำให้เราก้าวพ้นจากความทุกข์ทั้งปวง อย่าลืมว่าเสียงหัวเราะที่เขามอบให้เราเป็นเพียงเสียงชั่วคราว แต่ผลกรรมที่เขากระทำจะติดตามเขาไปตลอดกาล ส่วนเรา ถ้าเราเลือกความสงบ เลือกความเมตตา เรากำลังสร้างทางสว่างให้กับชีวิตของเราเองในโลกนี้ ไม่มีใครรอดพ้นจากการถูกติเตียน แม้แต่พระพุทธเจ้า ผู้บริสุทธิ์ผู้หมดกิเลส ก็ยังถูกนินทา ถูกใส่ร้าย เพราะฉะนั้น เราผู้ยังเป็นปุถุชน ย่อมไม่อาจหลีกเลี่ยงได้เลย สิ่งสำคัญจึงไม่ใช่เสียงที่มากระทบเรา แต่คือใจของเราที่จะเลือกตอบสนองอย่างไร ถ้าใจเราสั่นไหว เราก็จะทุกข์ แต่ถ้าใจเรานิ่งสงบ เราก็จะพ้นทุกข์ พระพุทธองค์สอนว่า อย่าเป็นดั่งท่อนไม้แห้งที่ถูกไฟเผา แต่จงเป็นเหมือนสายน้ำเย็นที่ดับไฟ การตอบโต้ด้วยความโกรธ คือไฟเผาใจ แต่การให้อภัยและเมตตา คือสายน้ำที่ดับทุกข์ได้ การนิ่งเงียบไม่ใช่การยอมแพ้ แต่เป็นการหยุดวงจรแห่งเวร เป็นการตัดกระแสของกรรมชั่ว เพราะถ้าเราตอบด้วยความโกรธ เราก็กำลังสร้างกรรมใหม่เพิ่มขึ้น แต่ถ้าเราสงบ เรากำลังปล่อยวาง และไม่เพิ่มภาระแห่งกรรม ผู้ที่หัวเราะเยาะเรา แท้จริงแล้วเขากำลังหัวเราะใส่เงาของตนเอง เพราะเสียงหัวเราะนั้นไม่ได้ทำให้บาปกรรมเบาบางลงเลย ตรงกันข้าม ยิ่งเป็นเชื้อเพลิงให้กรรมหนักขึ้น และผลนั้นจะย้อนกลับไปหาตัวเขาเองอย่างแน่นอน เมื่อเราถูกคนทำร้ายด้วยคำพูด จงระลึกว่าคำนั้นไม่สามารถทำร้ายจิตใจเราได้ หากเราไม่เปิดประตูใจรับมัน เหมือนกับของขวัญที่เขายื่นมา ถ้าเราไม่รับ ของขวัญนนั้นก็ยังคงเป็นของเขา ไม่ใช่ของเรา ดังนั้น การรักษาใจให้มั่นคง คือการปฏิบัติธรรมที่แท้จริง การรู้จักให้อภัย คือการตัดโซ่ตรวนแห่งเวรกรรม การวางเฉย คือการเดินบนหนทางแห่งความสงบที่พระพุทธเจ้าทรงชี้ไว้ เราควรระลึกอยู่เสมอว่าชีวิตนี้สั้นนัก เวลาผ่านไปเร็วเหมือนสายน้ำ ถ้าเราเอาเวลาไปจมอยู่กับความโกรธ ความเกลียด ความน้อยใจ ใจเราจะมืดมน แต่ถ้าเราใช้เวลาในการสร้างบุญ เจริญเมตตา ฝึกสติ ใจเราจะสว่าง และนำพาเราไปสู่ความสุขแท้จริง เมื่อเราเข้าใจธรรม เราจะเห็นว่าคำพูดของผู้อื่น เป็นเพียงเสียงที่ผ่านเข้าแล้วก็ดับไป ไม่มีตัวตน ไม่มีแก่นสาร หากเราไม่ยึดถือ มันก็ไม่สามารถทำร้ายใจเราได้เลย พระพุทธเจ้าตรัสว่า โลกนี้เต็มไปด้วยการนินทาและการสรรเสริญ ผู้ที่ไม่หวั่นไหวต่อทั้งคำนินทาและคำสรรเสริญ นั่นแหละคือผู้มีใจมั่นคง ถ้าเรารู้จักวางเฉย รู้จักปล่อยวาง เราจะไม่ถูกผูกมัดด้วยถ้อยคำเหล่านั้น เพราะแท้จริงแล้ว คนที่หัวเราะเยาะผู้อื่น คือผู้ที่กำลังสร้างบาปด้วยปาก คำพูดที่ทำร้ายคนอื่น จะย้อนกลับมาทำร้ายตนเอง ส่วนผู้ที่ถูกหัวเราะเยาะแต่ใจสงบ กลับกำลังสร้างบุญด้วยความอดทน ในพระไตรปิฎกมีคำสอนว่า ความโกรธไม่เคยดับด้วยความโกรธ แต่ความโกรธย่อมดับได้ด้วยความไม่โกรธ ถ้าเราตอบกลับด้วยความโกรธ เรากำลังเพิ่มเชื้อเพลิง แต่ถ้าเราตอบด้วยความสงบ เรากำลังดับไฟ และรักษาใจให้สะอาด การนิ่งเงียบ การไม่ตอบโต้ ไม่ได้หมายความว่าเราอ่อนแอ แต่เป็นการแสดงออกถึงความแข็งแกร่งภายใน เป็นการแสดงว่าจิตใจเราไม่หวั่นไหวตามลมปาก ไม่ถูกดึงให้ตกต่ำด้วยความโกรธของคนอื่น แม้ใครจะหัวเราะเยาะเรา แม้ใครจะนินทาเรา ก็ขอให้เราระลึกว่า เสียงเหล่านั้นเป็นเพียงเงา ไม่ใช่ความจริงแท้ สิ่งที่จะติดตามเขาไปตลอดกาล คือผลกรรมของเขาเอง และสิ่งที่จะติดตามเราตลอดกาล คือบุญและเมตตาที่เราสั่งสมไว้ เพราะกรรมไม่มีใครลบล้างให้ใครได้ ผลกรรมไม่มีใครหนีไปได้ เมื่อถึงเวลาทุกคนต้องเผชิญสิ่งที่ตนเองทำไว้ เหมือนเมล็ดที่หว่านลงดิน ย่อมเติบโตเป็นผลไม้ หวานหรือขม ก็ขึ้นอยู่กับการกระทำ ดังนั้น อย่าหวั่นไหวกับเสียงหัวเราะ อย่าท้อแท้กับคำนินทา จงตั้งมั่นอยู่ในธรรม จงเดินไปบนทางแห่งความเมตตา จงทน จงสงบ เพราะนี่คือชัยชนะที่แท้จริง ชัยชนะที่ไม่ต้องมีใครพ่ายแพ้ แต่เป็นชัยชนะที่ใจเราหลุดพ้น เมื่อเรามองลึกลงไป จะเห็นว่าทุกคำพูดที่กระทบใจเรา ไม่ใช่สิ่งที่มาทำร้ายเราโดยตรง แต่ใจของเราต่างหากที่เป็นผู้เปิดรับหรือผลักออก ถ้าใจเราอ่อนแอ เราจะทุกข์ ถ้าใจเราเข้มแข็ง เราจะสงบ พระพุทธเจ้าสอนว่า คนที่ควบคุมผู้อื่นได้ ยังไม่ยิ่งใหญ่ เท่ากับคนที่ควบคุมใจตนเองได้ เพราะใจนี้คือรากเหง้าของความสุข และเป็นรากเหง้าของความทุกข์ ถ้าเรารู้จักควบคุมใจ เราก็จะรู้จักควบคุมชีวิต หลายครั้งผู้คนที่นินทาเรา หรือหัวเราะเยาะเรา เขาไม่ได้หัวเราะเพราะเราอ่อนแอ แต่เพราะเขาเองยังไม่รู้จักควบคุมใจ เขาจึงต้องใช้คำพูดเพื่อกลบเกลื่อนความอ่อนแอของตัวเอง และสิ่งนั้นจะกลายเป็นกำหนักที่ติดตามเขาไป ในขณะที่เรา หากเรานิ่ง หากเราอดทน หากเราวางใจอย่างสงบ เรากำลังปลูกเมล็ดพันธุ์แห่งบุญ เรากำลังสร้างเส้นทางแห่งความพ้นทุกข์ให้แก่ตัวเอง ซึ่งไม่มีใครแย่งชิงไปได้ เหมือนกับพระพุทธองค์เมื่อครั้งยังทรงพระชนอยู่ ทรงถูกนินทา ถูกกล่าวร้าย แต่พระองค์ไม่ตอบโต้ด้วยความโกรธ พระองค์ใช้ความเมตตา ใช้สติ และใช้ความจริง เป็นคำตอบ จนทำให้ผู้กล่าวร้ายเอง ต้องละอายต่อการกระทำของตน พระพุทธเจ้าตรัสว่า กรรมเป็นของตน สัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของตน มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย หมายความว่า ไม่ว่าเราจะทำสิ่งใด ผลแห่งกรรมนั้นจะติดตามเราไปเสมอ จะดีหรือชั่ว ไม่มีใครลบล้างแทนได้ ดังนั้น การที่เราถูกหัวเราะ ถูกเยาะเย้ย ถูกทำร้ายด้วยคำพูด อย่าให้สิ่งนั้นมาลบล้างความดีในใจเรา เพราะถ้าเรายึดมั่นในธรรม เรากำลังสร้างเกราะแห่งความสงบ เกราะแห่งความเข้มแข็ง ที่ไม่มีเสียงหัวเราะใดทำลายได้ เมื่อใจเรานิ่ง เราจะเหมือนภูเขาที่ไม่หวั่นไหว ต่อสายลมและพายุ เมื่อใจเราสงบ เราจะเหมือนสายน้ำใส ที่ไหลอย่างราบเรียบ แม้จะมีหินกีดขวาง น้ำก็ยังคงไหลไป โดยไม่หยุดนิ่ง ชีวิตนี้สั้นนัก อย่าเสียเวลาไปกับการโต้เถียง อย่าเสียเวลาไปกับความโกรธ แต่จงใช้เวลาสร้างบุญ สร้างเมตตา สร้างปัญญา เพราะสิ่งเหล่านี้ เท่านั้นที่จะติดตามเราไป แม้ในวันที่ชีวิตนี้สิ้นสุดลง เมื่อเราพิจารณาให้ดี จะเห็นว่าคำพูดที่คนอื่นใช้ทำร้ายเรา จริงๆแล้วไม่สามารถทำอะไรเราได้เลย ถ้าใจเราไม่เปิดรับ เหมือนหอกที่ถูกขว้างออกมา ถ้าเราไม่คว้าไว้ มันก็ร่วงหล่นลงพื้น ไม่ทำร้ายใคร พระพุทธเจ้าสอนว่าใจที่เปรียบเหมือนกระจกใส หากสะท้อนสิ่งที่ผ่านเข้ามาโดยไม่ยึดติด ย่อมไม่ขุ่นมัว แต่ถ้าเรายึดถือทุกคำพูด ทุกเสียงหัวเราะ ใจก็จะเต็มไปด้วยคราบ และไม่สามารถสะท้อนความจริงแท้ได้ เมื่อคนอื่นหัวเราะเยาะเรา เขากำลังหัวเราะเพราะความไม่รู้ เพราะความเมาในกิเลส เพราะความโง่เขลาที่บดบังปัญญา ส่วนเรา หากเราไม่ตอบโต้ เรากำลังเดินอยู่บนทางแห่งสติ ทางแห่งความอดทน ทางแห่งเมตตา อย่าลืมว่าผลแห่งกรรมไม่มีวันสูญหาย เหมือนเงาที่ติดตามตัว แม้เราจะวิ่งหนีไปไกลเพียงใด เงานั้นก็ยังตามทัน คนที่หัวเราะเยาะผู้อื่น ย่อมต้องร้องให้กับผลกรรมของตนเอง ส่วนคนที่อดทน ย่อมได้รับความสงบเป็นรางวัล พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า เวรย่อมไม่ระงับด้วยเวร แต่เวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวร เมื่อเรายอมปล่อยวาง เรากำลังตัดโซ่ตรวนแห่งเวรกรรม เมื่อเราให้อภัย เรากำลังปลดปล่อยใจให้เป็นอิสระ และนั่นคือชัยชนะที่แท้จริง การเงียบ คือพลัง การไม่ตอบโต้ คือปัญญา การอดทน คือกำลัง และการให้อภัย คือแสงสว่าง ที่จะนำพาเราไปสู่ความพ้นทุกข์ ในเส้นทางแห่งธรรม ผู้ที่รักษาใจได้ แม้จะถูกเยาะเย้ย ก็ยังคงงดงาม เหมือนดอกบัว ที่โผล่พ้นโคลนตม ไม่แปดเปื้อน และยังเบ่งบานส่งกลิ่นหอม ให้กับผู้คนทั้งหลาย ชีวิตที่มีคุณค่าไม่ได้อยู่ที่ว่าใครจะมองเราอย่างไร แต่ขึ้นอยู่กับว่า เราจะรักษาใจเราอย่างไร ถ้าเรารักษาใจด้วยธรรม เราก็มีเกราะป้องกันที่แข็งแกร่งที่สุด ไม่มีคำพูดใดทำร้ายได้ ไม่มีเสียงหัวเราะใดสั่นคลอนได้ในโลกนี้ ความทุกข์ไม่ได้เกิดจากสิ่งที่คนอื่นทำกับเรา แต่เกิดจากใจของเรา ที่ไปยึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่เขาทำ ถ้าเราปล่อยวาง ความทุกข์ก็หมดไป ถ้าเรายึดมั่น ความทุกข์ก็จะเกาะติดอยู่ในใจ พระพุทธเจ้าสอนว่า สิ่งใดเกิดจากเหตุ สิ่งนั้นย่อมดับเพราะเหตุ คำพูดที่กระทบใจเรา ก็เป็นเพียงเหตุปัจจัยหนึ่ง หากเราไม่ปรุงแต่ง ไม่ต่อเติม ไม่เอาไปคิดวนซ้ำ สิ่งนั้นก็จะดับไปเอง เหมือนเสียงก้องที่ค่อยๆเงียบลง เมื่อคนอื่นหัวเราะเยาะเรา ให้เราระลึกว่า เขากำลังเผชิญกับกิเลสของตน เขากำลังเป็นทาสของโมหะ ของความไม่รู้ แต่ถ้าเราไม่ตอบโต้ เรากำลังเดินบนหนทางแห่งอริยมรรค หนทางที่ตรงต่อความสงบ หนทางที่ไม่สร้างเวรกรรมใหม่ เหมือนคนถือถ่านไฟร้อน ถ้าเขายังไม่ยอมปล่อย เขาก็จะถูกไฟนั้นเผามือ คนที่พูดร้ายต่อเรา ก็เหมือนคนถือถ่านไฟนั้น สุดท้ายแล้ว เขาจะต้องถูกผลกรรมเผาไหม้ใจของเขาเอง ส่วนเรา ถ้าไม่ไปรับ เราก็ปลอดภัย ในทางตรงข้าม ถ้าเราโกรธตอบ ด่าตอบ หัวเราะเยาะตอบ เราก็กลายเป็นอีกคนที่ถือถ่านไฟเช่นกัน ใจเราก็จะร้อน ใจก็จะทุกข์ นี่คือเหตุผลที่พระพุทธองค์สอนให้อดทน และวางเฉย ต่อคำที่ไม่เป็นธรรม การให้อภัยไม่ได้ทำเพื่อใคร แต่ทำเพื่อใจเราที่จะได้เป็นอิสระ การวางเฉย ไม่ได้หมายความว่าเรายอมแพ้ แต่หมายความว่าเราเลือกเส้นทางที่สูงกว่า เส้นทางที่พระพุทธเจ้าทรงเดินนำไว้ ผู้ที่ยืนอยู่บนยอดเขา ย่อมไม่หวั่นไหวกับเสียงหมาเห่า ผู้ที่ดำเนินตามธรรม ย่อมไม่หวั่นไหวกับเสียงเยาะเย้ยของคนพาล เพราะเขารู้ว่าทุกเสียงเป็นเพียงลม ทุกคำเป็นเพียงเงา สิ่งที่จะติดตามไปจริงๆ คือกรรมของผู้พูด ดังนั้นจงรักษาใจให้มั่นคงดุจภูผา จงรักษาสติเหมือนยามที่ไม่เคยเผลอหลับ จงเดินไปด้วยเมตตา แม้ในเส้นทางที่เต็มไปด้วยคำนินทา เพราะเมตตาเท่านั้นที่จะเปลี่ยนโลกภายในของเราให้สว่างไสว เมื่อเรามีสติ เราจะเห็นว่าทุกคำพูดที่ผ่านเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นคำสรรเสริญหรือคำนินทา ล้วนเป็นเพียงเสียงที่เกิดขึ้นแล้วก็ดับไป ถ้าเราไม่ยึดติด ใจก็ไม่หวั่นไหว แต่ถ้าเราไปยึดถือ ใจก็จะทุกข์ พระพุทธเจ้าตรัสว่า โลกนี้เต็มไปด้วยความไม่เที่ยง สิ่งใดเกิดขึ้น ย่อมดับไป ทั้งเสียงหัวเราะ ทั้งเสียงร้องไห้ ทั้งการชมเชย ทั้งการดูหมิ่น ล้วนไม่จีรัง ไม่มีสิ่งใดคงอยู่ตลอดไป คนที่หัวเราะเยาะเรา วันหนึ่งเขาก็ต้องร้องไห้ เพราะไม่มีใครหนีผลกรรมได้ ส่วนเรา หากอดทน หากสงบ หากเดินบนเส้นทางแห่งธรรม ผลดีจะตามมาหาเราเอง โดยไม่ต้องไปแสวงหา พระองค์ยังตรัสอีกว่า ธรรมทั้งหลายมีใจเป็นใหญ่ มีใจเป็นประธาน ถ้าใจเราพูดหรือทำด้วยใจที่เป็นกุศล ความสุขย่อมตามมา เหมือนเงาที่ไม่พรากจากกาย ถ้าใจเราสะอาด คำพูดของคนอื่นก็ไม่อาจทำให้เราขุ่นมัว การอดทนต่อคำพูดเป็นการฝึกใจให้เข้มแข็ง การให้อภัยต่อความผิดพลาดของผู้อื่น เป็นการฝึกเมตตา และการนิ่งเฉยต่อสิ่งที่ไม่เป็นธรรม เป็นการฝึกปัญญา ทั้งหมดนี้คือหนทางแห่งความเจริญ อย่าลืมว่าคนที่หัวเราะเยาะเราไม่ได้ทำให้เราตกต่ำ แต่เป็นตัวเขาเองที่กำลังเผยให้เห็นถึงความต่ำต้อยของใจ คนที่นินทาเราไม่ได้ทำให้เราสกปรก แต่เป็นตัวเขาเองที่กำลังทำให้ใจตนเองเศร้าหมอง ดังนั้นเราจึงไม่จำเป็นต้องตอบโต้ ไม่จำเป็นต้องเอาคืน เพราะการนิ่งของเราคือบทเรียนที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ที่จะสะท้อนให้เขาเห็นความจริงด้วยตัวของเขาเอง การเดินตามธรรมคือการเดินบนเส้นทางที่สูงกว่า ไม่ว่าคนจะหัวเราะเยาะหรือคนจะนินทา ใจเรายังคงสงบ ไม่หวั่นไหว และไม่ตกต่ำ เพราะเรารู้ว่าสิ่งเหล่านั้นคือเงาแห่งกรรม ที่วันหนึ่งต้องสะท้อนกลับไปหาตัวเขาเอง จงจำไว้ว่าการนิ่งเงียบไม่ตอบโต้ ไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่คือปัญญาที่ตัดวงจรแห่งเวร จงเชื่อมั่นว่าผลแห่งกรรมไม่มีใครหนีพ้น ผู้ที่หัวเราะเยาะวันนี้ วันหนึ่งจะต้องร้องไห้เพราะการกระทำของตนเอง ส่วนเราหากรักษาใจให้สงบ มีเมตตา และไม่จองเวร ชีวิตเราย่อมเบาสบาย พ้นจากความทุกข์ และก้าวสู่หนทางแห่งความพ้นทุกข์ที่แท้จริง เพราะชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ไม่ใช่การเอาชนะคนอื่น แต่คือการเอาชนะใจตนเอง ตามทางที่พระพุทธองค์ทรงชี้ไว้